พอหลังจากที่เราผ่านเกณฑ์แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้ Google AdSense นะครับ เป็นจดหมายนะครับ ส่งมาที่บ้านเรานะครับ เป็นรหัสพินนะครับ มีตัวเลขอยู่ หก ตัวนะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมเด่นไรเดอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดนะครับ แบบเปิดหมดเปลือกเลยนะครับ เกี่ยวกับการทำ YouTube นะครับ ก็คือว่านะครับเวลาผมไปไหนเนี่ยนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆนะครับ มาถามผมนะครับ เฮ้ยเดน เออ เอ็งทำ YouTube มาตั้งนานแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างวะ ได้เงินเท่าไหร่วะ แล้วเขาให้เงินยังไงเขาจ่ายกันแบบไหนวะ อะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกให้หมดเลยนะครับว่าการทำ YouTube นะครับ เราเนี่ยจะต้องผ่านเกณฑ์ YouTube ก่อนนะครับ นั่นก็คือเกณฑ์ หนึ่งพัน Subscribe นะครับ แล้วก็ สาม สามหมื่น ชั่วโมงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดต้องขออภัยนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดนะครับ พอหลังจากที่เราผ่านเกณฑ์แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้ Google AdSense นะครับ เป็นจดหมายนะครับ ส่งมาที่บ้านเรานะครับ เป็นรหัสพินนะครับ มีตัวเลขอยู่ หก ตัวนะครับ เราก็เอามากรอกเข้าไปเลยนะครับ ตัวเลขในการชำระเงินให้เรานะครับ ผูกกับบัญชีธนาคารของเราให้เรียบร้อยนะครับ นั่นนะครับ คือการเริ่มต้นที่จะเริ่มทำคลิปได้เงินนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำคลิปนะครับ ให้มีคนดูเยอะๆนะครับ ให้มียอดวิวนะครับ แล้วก็ทำให้ไม่ไม่ผิดกฎ YouTube นะครับ ไม่ติดเหลืองนะครับ แล้วก็ให้มันเป็นสีเขียวนะครับ สัญลักษณ์สร้างรายได้ได้นะครับ เราถึงจะเริ่มได้เงินนะครับ ส่วนเงิน หนึ่งแสน หนึ่งแสนวิวได้เท่าไหร่ หนึ่งล้านวิวได้เท่าไหร่นะครับ มันขึ้นอยู่กับโฆษณาที่เข้ามาแปะนะครับ มันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เท่าที่ผมรู้มานะครับ ก็แสนหนึ่งเนี่ยก็ประมาณพันสองพัน อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ รายได้นะครับ เราสามารถตรวจเช็คได้นะครับ หลังจากที่เราผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่หลังบ้านนะครับ เข้าไปที่บัญชี Google นะครับ แล้วก็ไปตรวจสอบดูนะครับ ว่าเราได้เงินเท่าไหร่แล้วนะครับ เดือนนี้เดือนนี้นะครับ ส่วนผมเองนะครับ ผมใช้เวลานานเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ในการทำ YouTube กว่าจะผ่านนะครับ ผมต้องบอกว่าตอนแรกๆเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจทำมากนะครับ ผมทำผมเริ่มเมื่อปี สองพันสิบหก ลงคลิปแรกวันที่ ยี่สิบสี่ มีนานะครับ ซึ่งเป็นคลิปเป็นรีวิวโรลเลอร์เบลดอะไรทั่วไปปกตินะครับซึ่งผมไม่ได้รู้ว่ามันสร้างรายได้ได้หรืออะไรยังไงนะครับ เราแค่ทำ YouTube เฉยๆนะครับ ในตอนนั้นนะครับ ส่วนคลิปที่ทำให้ผมอ่ะได้ยอดวิวยอด sub เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นคลิปที่ผมเนี่ยรีวิวรถของผมเองนะครับ ผมก็รีวิวรถของผมไปนะครับ ประมาณสัก สิบสอง สิบสาม นาทีนะครับ ผมก็อัพปุ้งเข้าไปใน YouTube ใช่ไหมครับ เวลาผ่านไปไม่นานนะครับ คนก็เข้ามาดูกันเยอะพอสมควรนะครับ ยอดคนติดตามก็วิ่งขึ้นเร็วนะครับ ก็ไม่ถึงกับเร็วมากนะครับ แต่เร็วกว่าตอนแรกๆที่ผมไม่มีคนติดตามนะครับ ก็ ยี่สิบสามสิบ คนอะไรแบบนี้นะครับ พอผมทำคลิปรถปุ๊บ เกี่ยวกับรถปุ๊บ คนก็ขึ้นมาเรื่อยๆหลักร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย คนนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ จนผมเริ่มสังเกตว่าเฮ้ยเราทำไปทำมาเนี่ยเราจะผ่านเกณฑ์ YouTube แล้วนี่หว่า ผมก็เลยเข้าไปค้นหาข้อมูลนะครับว่าเท่าไหร่มันถึงจะผ่านเกณฑ์ YouTube ใช่ไหมครับ ผมก็เลยเข้าหาข้อมูลใช่ไหมครับ ก็เลยรู้มาว่าอ๋อ หนึ่งพัน ผมก็เลยมารู้สึกว่าเฮ้ยช่องเรามันก็ใกล้ผ่านแล้วนี่หว่า ผมก็เลยมาตั้งใจทำ YouTube ครับทำพวกคอนเทนต์คลิปต่างๆนะครับ ก็เลยเริ่มทำหลังจากปี สองพันสิบเจ็ด กลางๆมานะครับ ผมก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมผ่านเกณฑ์ประมาณปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ผมใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีกับ สอง เดือนนะครับ ผมถึงผ่านเกณฑ์ YouTube นะครับ มันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ แต่ยอดวิวผมผ่านก่อนยอดยอด subscribe นะครับ หลังจากที่ผมผ่านเกณฑ์มาแล้วนะครับครับต้องบอกเลยนะครับว่ายอดเงินของผมเนี่ยมันน้อยมากๆเลยนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้มากนะครับ เพราะว่าผมมีอาชีพผมทำงานของผมไปนะครับ ตรงนี้ผมถือว่าเป็นรายได้เสริมนะครับทำไปเพื่อความสนุกและเรามีความสุขในการที่เราได้ทำนะครับ ส่วนเงินตอนที่ผมได้นะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยตกเดือนหนึ่งอ่ะประมาณ สามร้อย บาทนะครับ หรือว่า เก้า ดอลลาร์หรือ สิบ ดอลลาร์นะครับได้มานะครับ ส่วนเงินที่เขาจะโอนให้เราก้อนแรกนะครับ เราต้องต้องมียอดให้ถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ก่อนนะครับ เราถึงจะได้เงินนั้นนะโอนเข้าบัญชีที่เราผูกกับธนาคารเอาไว้นะครับ ผ่านบัญชีของ Google AdSense นะครับ เข้าบัญชีธนาคารที่เราผูกไว้นะครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงหนึ่ง หนึ่งร้อย ดอลลาร์แล้วนะครับกำลังก็ลุ้นๆอยู่นะครับ ขาดอีกไม่กี่ดอลลาร์นะครับ ผมก็จะครบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมครบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปรับเงินก้อนแรกให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็กำลังแบบโอ้ยลุ้นเราจะได้ตังค์ก้อนแรกจาก YouTube แล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะบอกว่าตั้งแต่ผมผ่าน Google AdSense มาเอ้ยตั้งแต่ผมผ่านเกณฑ์มานะครับ ผมก็จะได้เงินทุกเดือนนะครับ เดือนหนึ่งประมาณสิบดอลลาร์นะครับ บางเดือนก็แปดดอลลาร์อย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่แน่ไม่นอนนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ บางทีก็หกดอลลาร์ สี่ดอลลาร์ ห้าดอลลาร์ สองดอลลาร์ ก็มีนะครับ เดือนไหนที่เราทำคลิปไม่ค่อยดีนะครับ คนเข้ามาดูน้อยๆเราเราก็จะไม่ค่อยได้นะครับ แล้วช่วงนี้นะครับ เรื่องของอัลกอริทึมนะครับ Google นะครับเขาจะจัดไว้ให้คนที่อยู่ top ๆนะครับ ให้คนที่เข้ามาใน YouTube เนี่ยได้ไปดูคลิปของคนที่เขาดังๆก่อนนะครับ อย่างเช่นบี้เดอะสกาเก๋ไก่สไลเดอร์ ส่วนพวกมือใหม่นะครับ พวกที่ไม่มีชื่อเสียงอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะถูกไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะครับ นอกจากว่าคุณทำคอนเทนต์ดีเปี้ยงป้างนะครับ การตัดต่อของคุณดี จริงๆ ตอนนี้คนทำคลิปดีก็เยอะแยะนะครับ แต่คนไม่ค่อยเห็นนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องอดทนนะครับ อย่าท้อนะครับทำไปเรื่อยๆครับ ตั้งใจทำไป คุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับ เพราะว่าผมเนี่ยทำอะไรไม่เป็นนะครับ ตัดต่อไม่เป็นนะครับ อะไรไม่เป็นสักอย่างนะครับ ผมมาเริ่มทำ YouTube ผมมาตัดต่อเป็นก็เพราะ YouTube เนี่ยนะครับ สอนผมทุกอย่างนะครับ ผมได้ความรู้ก็จาก YouTube นะครับ ผมมาทำ YouTube ผมได้ความรู้อะไรเพิ่มขึ้นเยอะแยะนะครับ กับการถ่ายวิดีโอนะครับ ยิ่งทำมันก็ยิ่งสนุก ถ้าเราแค่คิดว่าเราได้เราสนุกเราได้ความรู้มันก็คุ้มค่าแล้วครับ เงินทองอ่ะจะได้มากได้น้อยอ่ะก็เป็นเรื่องของอนาคตไปนะครับ อย่าไปท้อทำไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเรื่องรายได้นะครับ ได้จากไหนบ้างใช่ไหมครับ รายได้เนี่ยจะได้จากโฆษณาครับผมโฆษณาแล้วก็สปอนเซอร์นะครับถ้าถ้าได้จากสปอนเซอร์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับหรือว่าเขาดูจากยอด sub ของเราก็ได้นะครับอย่างช่องคนดังๆก็จะได้เยอะนะครับอยู่ที่คุยเจรจาตกลงกันนะครับพอใจทั้งสองฝ่ายก็จบครับส่วนเรื่องของรายได้ที่จากมาจากโฆษณานะครับเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับเวลาดูคลิปของผมหรือว่าดูใน YouTube ช่องไหนก็ได้นะครับจะมีโฆษณาเล็กๆขึ้นมานะครับเป็นแถบนั่นนั่นแหละครับเพื่อนๆนั่นแหละคือโฆษณาขึ้นคือได้ตังค์นะครับถ้าเพื่อนๆคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับก็จะได้ตังค์นะครับแล้วก็เรื่องเงินนะครับมันขึ้นอยู่กับยอดวิวด้วยนะครับยิ่งยอดวิวมากๆนะครับเป็นแสนเป็นล้านนะครับมันขึ้นอยู่กับโฆษณาที่มาแปะนะครับนั่นคือรายได้ของ YouTube นะครับที่เราจะได้ได้จากโฆษณาและสปอนเซอร์ครับผมส่วนผมนะครับตั้งแต่ทำมานะครับจริงจังนะทำมาประมาณหนึ่งปีเนี่ยผมเริ่มทำจริงจังนะครับลงคลิปบ่อยขึ้นเริ่มมีเวลาแบ่งว่าลงวันไหนบ้างส่วนตัวผมเนี่ยตอนนี้ผมจะลงคลิปนะครับวันอังคารวันศุกร์และวันอาทิตย์นะครับเหลือสามวันนะครับเพราะก่อนหน้านี้ผมทำคลิปลงทุกวันเลยนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับส่วนรายได้ของผมนะครับตั้งแต่ผมทำมานะครับผมเริ่มทำปี สองพันสิบหก ใช่ไหมครับจนตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมได้อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับถ้าผมถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์นั้นแปลว่าผมจะได้ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย สามพันสองร้อย บาทนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับและผมก็จะได้เงินก้อนแรกนะครับถ้าผมได้เงินก้อนแรกผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆได้แบบมี ความหวังนะครับได้ใจสู้นะครับว่าเออทำ YouTube เนี่ยมันได้เงินจริงๆนะแล้วจะได้มีกำลังใจเงิน สามพัน หรือว่าเท่าไหร่ก็ถือว่ามันเป็นเงินนะครับเราทำทำมันมาแล้วก็ได้เงินแล้วก็ภูมิใจทุกบาทนะครับไม่ว่าจะได้น้อยได้มากนะครับส่วนเพื่อนๆนะครับที่บอกว่าคนดูช่องเพื่อนๆน้อยใช่ไหมครับจริงๆแล้วผมบอกให้เลยนะครับดูช่องผมเป็นตัวอย่างนะครับช่องที่ไม่ถึงร้อยนะครับไม่ถึงร้อยคนดูนะครับเยอะมากๆนะครับดูผมเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับผมไม่เคยท้อเลยครับคนดูช่องเรานะครับห้าคนสิบคนนะครับก็ถือว่ามีคุณค่ากับกับผมมากนะครับแล้วก็ทำให้ผมมีความสุขมากๆนะครับคนที่เข้ามาดูช่องผมนะครับไม่ว่าจะหนึ่งคนสองคนห้าคนนะครับก็ถือว่ามีคุณค่ากับผมมากนะครับไม่ใช่ว่าคนต้องดูเราเป็นพันเป็นหมื่นนะครับขอแค่เข้ามาดูเรานะครับคนที่มีคนดู หนึ่งพัน วิว หนึ่งพัน ล้านวิวนะครับคุณช่องทุกช่องนะครับต้องผ่านหนึ่งวิวสองวิวสามวิวนะครับไม่งั้นเขาจะไม่มีคำว่า หนึ่งพัน ล้านวิวหนึ่งร้อยล้านวิว หนึ่ง หนึ่งแสนวิวไม่มีไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าไม่เริ่มจากหนึ่งวิวนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับทุกวิวนะครับมีคุณค่ากับผมมากนะครับทำให้ผมอ่ะมีกำลังใจนะครับที่จะทำต่อไปนะครับยิ่งมากดไลค์กดแชร์นี่ผมยิ่งแบบมีกำลังใจใหญ่เลยครับครับก็ฝากไว้ว่าขอให้เพื่อนๆนะครับตั้งใจทำนะครับถ้าเพื่อนๆทุกคนนะครับไม่หยุดทำเสียก่อนนะครับทำมันต่อไปวันหนึ่งยังไงก็ต้องถึงนะครับทำไปเรื่อยๆเราจะเก่งขึ้นทุกวันนะครับในการทำ YouTube เนี่ยเราจะเก่งขึ้นทุกวันทุกวันนะครับทำไปเรื่อยๆครับวันนี้มีคน sub ห้าคนนะครับทำไปเรื่อยๆห้า sub สิบ sub อะไรก็แล้วแต่นะครับทุก sub มีคุณค่านะครับทำไปเรื่อยๆครับวันนี้สิบ sub วันหน้าอาจจะล้าน sub ก็ได้นะครับวันวันข้างหน้ามาแน่นอนนะครับสู้ๆนะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เริ่มต้นทำ YouTube ง่ายๆนะครับ จากสิ่งที่ถนัดนะครับ หรือว่ามองหาสิ่งใกล้ๆตัวนะครับ ที่เราทำทุกวันก็ได้นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ อย่างอย่างของผมเนี่ย ผมก็จะมีหลายคอนเทนต์มากนะครับ ก็คือเราคิดคอนเทนต์ทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมชอบทำหลายอย่างนะครับ ผมก็จะคิดคิดคิดแล้วผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ หลายอย่างเลยแล้วผมก็ทำทุกอย่างคนเดียวนะครับ แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับ ให้ไปดูช่องช่องอื่นก็ได้นะครับ ไปดูช่องที่เขาดัง ๆนะครับ ว่าเอ้ยตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็การตัดต่อวิดีโออะไรของเขายังไงอย่างเงี้ยครับ เราไปดูของคนอื่นคนที่เขาเก่งๆแล้วนะครับ แล้วเพื่อเอามาพัฒนาช่องของเราได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอให้นะครับ ทุกคนนะครับที่เริ่มทำ YouTube เหมือนกับผมนะครับ หรือที่ทำมานานแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ แล้วก็มียอดวิวยอดซับเพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับ แล้วผมขอให้ทุกคนน่ะสู้ๆนะครับทำไปด้วยกันนะครับ แล้วขอให้ทุกช่องประสบความสำเร็จนะครับทำไปเรื่อยๆครับ อย่าหยุดครับ อย่าท้อเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมลืมไม่ได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ได้รับจดหมาย Google AdSense ส่งไปที่บ้านเร็วๆนะครับ ขอให้มันเร็วๆนี้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนได้จดหมายเหมือนผมนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ